ฉลาดเลือกเรื่องสี
ปกติเวลาเราทาสีบ้านนะครับเรามักจะให้ความสำคัญกับการเลือกสีทับหน้าซึ่งเป็นสีชั้นนอกที่เรามองเห็นแต่จริงๆแล้วสีรองพื้นก็มีความสำคัญไม่แพ้กันและควรจะต้องเลือกอย่างชาญฉลาดด้วยครับทั้งนี้เพราะสีรองพื้นเป็นตัวช่วยให้สีทับหน้ายึดเกาะกับพื้นผิวผนังได้ดีและทนนาน การเลือกสีรองพื้นขึ้นอยู่กับสภาพพื้นผิวผนังครับ ถ้าเป็นบ้านที่สร้างใหม่จะต้องใช้สีรองพื้นปูนใหม่กันด่างเนื้อสีมีสีขาวมีคุณสมบัติช่วยป้องกันความเป็นด่างและความเค็มของปูนไม่ให้ขึ้นมาทำความเสียหายแก่สีทับหน้าสำหรับบ้านเก่าต้องใช้สีรองพื้นปูนเก่าซึ่งมีคุณสมบัติช่วยประสานสีเดิมที่เหลืออยู่ให้ยึดติดกับผนังและสีที่ทาลงไปใหม่ได้ดีสีรองพื้นปูนเก่ามี2แบบครับคือสูตรน้ำมันซึ่งมีกลิ่นฉุนควรใช้ทาภายนอกกับสูตรน้ำที่ใช้ทาภายใน หรือถ้าจะให้สะดวกนะครับก็เลือกสีรองพื้นที่ทาได้ทั้งปูนเก่าและปูนใหม่แต่ต้องเลือกสีที่ดีและมีคุณภาพนะครับบ้านเราจะได้สวยไปนานๆสนับสนุนโดยสีไดโน่